เป็นทั้งปีครับ
รับมาตอนไหน
ช่วง7 โมง
เมื่อเช้านี้
รับมากี่เม็ดรับมากี่ถุง
รับมาเท่าไหร่
นี่ครับตอนนี้ครับ
แค่นี้
ตำหนิคืออะไร
กี่ถุง
6ครับ
6 ถุง ไม่เป็นไรแล้วก็ว่าตามมันก่อน6 ถุงซื้อมาเท่าไหร่ราคาเนี่ย
ไม่ทันใจเงิน
ยังไม่ได้จ่ายนั่นแหละตกลงกันที่เท่าไหร่ ที่แจ้งไปน่ะ
ครับ
มีเบอร์
จะสืบคนนี้ก็ได้คนนี้
ในโอโก้นั่นบอก
เอาเอ็มไปเถอะ
โทรหาแกลูกบ้านแกให้แกมานี่เลย
เอ็มไปใส่ อังกง
ถึงบ้านที่ออกมา
เอ็มไปใส่ เอ็มไปใส่เอ็มอ่ะ
ที่ส่งเขาเนี่ย
3,000
ถุงละ 3,000
ครับแต่ว่าส่งแค่หา
ตอนนี้ส่งเงินไปบ้างหรือยัง
นั่ง
กี่บาทก็ยังไม่ได้ส่ง
นั่งครับ
งานเทดินี่ ถูกไหม
เก็บลง
มาวิดีโอ